สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่โลตัสสาขาบางปูจังหวัดสมุทรปราการนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมากิน MK สุกี้นะฮะ หรือว่า MK Restaurant นะครับ ถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมกันนะครับ นี่นะครับ MK Restaurant หรือว่า MK สุกี้นะฮะ สาขาโลตัสบางปูสมุทรปราการนะครับ แล้วก็มาถึงหน้าร้านแล้วนะฮะ ถ้าเราเข้าคิวก็สามารถสั่งอาหารรอได้เลยนะฮะ จะได้ไม่ต้องรอนานนะครับ เมนูฮิตของ MK นะฮะ ถ้ามา MK แล้วไม่กินถือว่ามาไม่ถึงนะฮะ ก็คือเป็ดย่าง MK นะครับ ครับก็สำหรับ MK สาขาโลตัสบางปูจังหวัดสมุทรปราการก็จะเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะครับ แต่ว่าเขาจะปิดรับออเดอร์ตอน 2 ทุ่ม 15 นะฮะ แล้วก็ 3 ทุ่มปิดบริการนะครับ ครับก็สำหรับ MK สุกี้หรือว่า MK Restaurant ทุกสาขานะฮะเขาก็รับเราเที่ยวด้วยกันด้วยนะฮะ อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในร้านนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็มีห้องสับเป็ดนะฮะ ครับสงสัยไหมครับว่าทำไมตะเกียบของ MK ข้างหนึ่งเป็นสีแดงอีกข้างหนึ่งเป็นสีดำนะฮะ เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของยินหยางนะฮะ ตอนนี้ที่ MK สุกี้เขาก็มีหุ่นยนต์มาเสิร์ฟอาหารด้วยนะฮะ นี้ก็เป็นน้ำจิ้มสุกี้ MK นะฮะ น้ำจิ้มของเขาก็เป็นน้ำจิ้มสูตรเฉพาะนะฮะ เมนูแรกที่เราสั่งก็มาแล้วนะฮะ สั่งปุ๊บเขาก็เอามาเสิร์ฟให้ปั๊บเลยนะฮะ ก็คือบะหมี่หยกนะครับ แล้วเขาก็จะราดกระเทียมบนบะหมี่ด้วยนะฮะ ส่วนอันนี้ก็คือบะหมี่ผักไซส์กลางนะครับ ครับ อันนี้ก็คือเป็ดย่างชุดเล็กนะฮะของ MK นะฮะ มาแล้วต้องสั่งนะฮะ เป็นเมนูเด็ดของเขาเลยนะครับ อันนี้คือเนื้อหมูสันคอสไลด์นะฮะ อันนี้คือลูกชิ้น MK นะครับ ลูกชิ้นปูนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือลูกชิ้นสาหร่ายทรงเครื่องนะครับ เกี๊ยวกุ้งนะครับ เนื้อวัวนะครับ อันนี้คือชุดผักชุดใหญ่นะฮะ
เนื้อปลาทรงเครื่อง
นี่ก็คือเนื้อปลาทรงเครื่องนะครับ
ติดโต๊ะ
ส่วนนี้ก็คือคริสตัลไข่ปลานะครับ ตอนนี้น้ำก็กำลังเดือดปุดๆๆอยู่เลยนะฮะ
แล้วก็ไม่มีแกง นี่
อันนี้ก็คือคิตโต้ไข่ปลานะฮะเขาก็จะมีไส้ข้างในด้วยนะฮะพอเรากัดเข้าไป แล้วก็ปิดท้ายที่เมนูข้าวตุ๋นนะครับ วิธีทำก็คือคนข้าวให้เข้ากับน้ำซุปนะฮะ แล้วเราก็จะแช่ไว้อย่างนี้นะฮะจนกว่ามันจะเดือด ครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ MK สุกี้ MK Restaurant สาขาโลตัสบางปูนะฮะ เขาก็มีรับเราเที่ยวด้วยกันด้วยนะฮะ ก็สามารถมาใช้สิทธิ์กันได้นะฮะที่ MK ทุกสาขาเลยนะฮะรับเราเที่ยวด้วยกันนะครับ ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ